สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพารับชมนะครับ Isuzu MU-7 นะครับ ตัว Primo 3.0 DDI i-Tech Common Rail นะครับ Super Platinum นะครับ ปี 2010 นะครับ เดี๋ยวดูรอบตัวรถกันก่อนอ่ะ ตัว Super Platinum นะครับ อันนี้เจ้าของใส่กันชนของ MU-7 Choice มานะครับ แล้วก็ ผมล้างเช็ดบันไดให้แล้วขอบ แล้วก็ติดกันสาดเพิ่มให้นะครับ ภาษีก็เพิ่งไปต่อมาเมื่อเช้านะครับ หมด 23 สิงหา 2569 นะครับ รถหน้าตาเดิมๆ มีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอคนรับได้นะครับ เลขทะเบียนสวยนะครับ 8456 เรียงเลยนะ หน้าตาเดิมๆ คานเดิมๆ หม้อน้ำเดิมนะครับ ติ่งคันหน้าเดิมๆ แก้มของขวาไม่มีแกะนะ ฝามีขยับนิดหน่อยครับ แต่ได้ฝาเดิมแท้ ก็มีการเคลียร์สีมาบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มีแกะนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับ เครื่องเป็นฝาเทา 3.0 DI นะครับ กาวเดิมโรงงานไม่มีแกะนะครับ ฉนวนกันความร้อนแน่นๆเลย นะ สีเงาวิบวับนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในยางปี 2021 นะครับ ของบิสโตนดอกหนาๆเลยนะครับ ข้างล่างแน่นนะครับพวงมาลัยไม่มีช้ำนะจ๊ะ เลขไมล์ คนที่ดูโปรไฟล์ผมที่ผมไปซื้อมาจากคุณตำรวจนะครับ สัมภารนะครับ180,000 กว่าโลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับ2นะครับ เบาะก็เป็นของหนังนะครับ ของช้อยเจ้าของไปทำมานะครับ ทำเป็นช้อยเลยนะพวงมาลัยไม่มีช้ำ นะครับ เลขไมล์ติดจอมาให้ด้วยนะครับ ใส่น้ำหอมให้แล้ว เช็ดให้แล้วนะครับ ประตูไม่มีแกะนะครับ ผมสะอาดจัดนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำเดี๋ยวกระจกขึ้นลงก็4บานครบปกติ เห็นไหมครับ ตัวนี้กระจกพับได้นะครับ กระจกพับได้ปุ๊บเห็นไหมครับ กระจกพับได้ด้วย กระจกขึ้นลงครบนะครับ โอเค เลขไมล์มาอย่างนี้ รถสภาพดีนะครับ ถือว่าสภาพดีซื้อด้วยที่สภาพนะครับ ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทต่อรองได้นะครับ คุยง่ายตั้งไว้ก็เอาไว้ให้ต่อรองเฉยๆนะครับ เบาะหนังนะครับ พรมสะอาดจัดพรมกระดุมทั้งลำเลยนะคันนี้เจ้าของ ไม่อยากให้อะไรลงพื้นพรมเลยนะ แต่ว่า ถ้าใครดูโปรไฟล์ผมถอดซักล้างให้แล้ว เพราะว่ามันมีเหมือนกลิ่นอับๆอยู่แค่นั้นเอง แต่ผมไม่ได้เปื้อนนะครับ เม็ดองเม็ดอาก็เดิมครับ เดิมเดิม เดิมหมดเลยนะครับ ดูให้ชัดเลยนะครับ คนไกลจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับผม นะครับ 265,000 บาท ต่อรองหน้ารถได้อีกนะ คุยง่าย ถ้าคุยดีมีทอนนะครับ มีทอนอยู่แล้ว ตัวพีโมขับ2นะครับ สเกิร์ตช้อยนะครับ เบาะหลัง ก็ไม่มีขยับนะฮะไอ้น็อตไม่มีแกะนะครับโทษทีตะเข็บเดิมนะครับ เข็บเดิม ผมจะรายงานอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือคนไกลจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเบาะพับได้แล้วก็ยกขึ้นได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมยกแป๊บนึงพอดีมันต้องใช้คนเดียว โอเค ดึงได้ ก็มีที่ชาร์จไฟให้นะครับ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็มีแม่แรงครบ นะครับ สภาพแอร์ราวนะครับ ส่วนยางก็ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะ ยางอะไรไม่เคยลงพื้น ครบๆอย่างนี้นะครับ ทะเบียนก็สวย ก็มีตรงนี้ย่นนิดหน่อยครับ สีย่นนิดหน่อย นะครับ ตามสภาพมือสองครับ แต่รถ ไมล์มันน้อยครับ เลยต้องซื้อนะครับ ก็เก็บสายพานหน้าเครื่องให้ด้วยนะ ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เจ้าของถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วแหละ แต่ ไม่ สายพานมันดัง ผมก็เลยเปลี่ยนให้ดีกว่า ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เอาไปขับใช้ได้เลยยาวๆนะครับ อีกเป็นแสนกิโลนะ ผมสะอาดจัดนะครับ 265,000 บาท ต่อรองหน้ารถได้นะครับ คุยง่ายนะครับ รถอยู่อำเภอเมืองแสนจังหวัดนครปฐม ฝากเบอร์ติดต่อ 084 648 6283 อาร์ตนะครับ หลังคาก็ ไม่มีซีดนะครับ ไม่มีซีดเลย ภาษีต่อให้แล้ว ขับได้เลย แผงประตูสะอาดทุกบาน เช็ดให้แล้ว ล้างให้แล้วนะครับ ข้างล่างแน่น บันไดล้างให้แล้วนะครับ ซุ้มซอก โอเค ท่านใดหาอยู่ก็ จะเปลี่ยนจากเก๋งเล็กนะครับ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งไฟก็ติดหมดนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู จะเปลี่ยนจากเก๋งเล็กกระบะแคปนะครับ มองถึงครอบครัวแล้ว โตแล้วลูกโตแล้วนะครับ คันนี้ 265,000 บาทต่อรองหน้ารถได้นะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลย นะครับ เครื่องดังนิ่มๆนะครับ ไม่มีเคก สายพานเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไอก็มีฉุยๆนะครับ ตามภาษา D-Max เลยนะครับ ตามภาษาของ D-Max เลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่น้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นแน่นอน โอเค ขับดีครับ ไมล์น้อย book service อยู่ในเก๊ะนะครับ คอนโซลไม่มีช้ำแอร์แบ็ก2ลูกด้วย book service อยู่ในนี้นะครับ จอก็ บลูทูธนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยนะ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ สะอาด เอาไปใช้ได้เลยคันนี้ เติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่อำเภอเมืองแสนจังหวัดนครปฐมนะครับดูรอบๆอีกทีหนึ่ง นะครับ ดูให้ชอบนะครับ ใครจะ turn ใครจะแลกยังไงก็โทรมานะครับ เดี๋ยวเปิดไฟด้วย แอร์เย็นเจี๊ยบเลย มีแอร์หลังด้วยนะ หาอยู่ก็ เก็บคันนี้ไว้พิจารณานะครับผมคุยง่าย นะครับคุยง่ายขายง่าย ถ้าคุยดีมีทอนเยอะครับ ส่งมันได้นะครับแม็ก18มันเป็นแม็กของ Isuzu All New นะครับ โอเค ไฟใสอย่างกระตาตะกแตนเลยหน้าตาเดิมๆโอเคฝากไว้หน่อยครับ เบอร์ให้ไปแล้วเนอะ 0846486283 นะครับอาร์ตโอเคฝากไว้หน่อยครับขอบคุณครับ